สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวเยาวราชนะคะ ทุกคนในฉบับของ zepeto นะคะ ทุกคน นี่ก็จะเป็นวิวรอบๆนะคะ ทุกคนมีเซเว่นด้วยนะคะ ทุกคนซึ่งเหมือนจริงมากๆเลยนะคะ อันนี้เหมือนเขากำลังจะ เลือกตั้งกันนะคะ ทุกคนซึ่งมีป้ายเลือกตั้งเต็มเลยนะคะ ทุกคน นี่คือแบบเหมือนจริงมากๆเลยนะคะ ทุกคนให้ทุกคน พีละพูดจริงทำจริงไม่ทิ้งประชาชนเบอร์4เอ้ยทุกคนเราโคตรชอบเลย แบบนี้นะคะ คือเราโคตรชอบเลย มาดูมุมต่อไปกันดีกว่าค่ะทุกคนก็จะเป็นมุม อะไรไม่รู้ทุกคนมี ให้เช่าโฆษณาโอ้โห คือเหมือนจริงมากๆเลยนะคะ ทุกคนคือเราไม่คิดว่าจะมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นด้วยนะคะ นี่ คือเหมือนจริงมากๆเลยนะคะ ทุกคน เฮ้ยอันนี้ก็จะเป็นตึกที่แบบจะขายแล้วนะคะ มีหมู่บ้านด้วยนะคะทุกคน คือเราเข้าไปไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็น จุดที่แบบ เราต้องรับ อนุญาตก่อนนะคะ ทุกคน ซึ่งตอนเนี้ยเราลิ้นพันอะเป็นอะไรไม่รู้ช่วงนี้ลิ้นพันบ่อยมากเลยนะคะ ทุกคน หรือจะเป็นเพราะเราพูดเร็วอะทุกคน โอเคเราไปดู โซนต่อไปกันดีกว่าค่ะทุกคน มาดูโซนต่อไปกันดีกว่าค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบโซนขายของชำนะคะทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีตึกที่ให้ขายแล้วนะคะ ทุกคนมีตึกขายแล้วนะคะ ทุกคน เรามาเริ่มดูตรงนี้กันดีกว่านะคะ ทุกคน อันนี้เหมือนจะเป็นคาเฟ่นะคะ ทุกคน ทุกคนเห็นเชลฟ์ตรงนั้นไหมคะ มีพวกแก้ว มีพวกคอมเหมือนเป็นแบบ ร้านน้ำนะคะ ทุกคน อันนี้ ร้านอะไรไม่รู้นะคะ ทุกคน เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือร้านอะไรนะคะ อันนี้ห้างทองเยาวราช อุ้ยอะไรเนี่ยก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะ ทุกคน เฮ้ยเราชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากๆเลยนะคะ ทุกคน คือแบบ ไว้เราถ่ายคลิปเสร็จเดี๋ยวเราจะมากินนะคะ เรามาช่วงเช้านะคะ ทุกคน บางร้านอาจจะไม่ได้เปิดนะคะ แล้วคือมีร้านแถวนี้เยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคน แต่เขาไม่ได้เปิดนะ เราก็อาจจะให้ทุกคนดูไม่หมดนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่ามีตรงไหนบ้าง โอเคค่ะ เราไปดูอีกโซนหนึ่งกันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็น เฮ้ยทุกคน อันนี้เป็นหมู่บ้านนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นหมู่บ้านนะคะ เฮ้ยดีทุกคน มีหมู่บ้านด้วยทุกคนดีมากเลยอ่ะ เฮ้ยอันนี้เรารีวิวไปหรือยังไงทุกคน เหมือนเราจะรีวิวไปแล้วนะคะ ทุกคน อ๋อ อันนี้เรารีวิวไปแล้วนะคะ ทุกคน โอเค เราไปดูอีกด้านหนึ่งของ ที่เรารีวิวไปแล้วดีกว่านะคะ ทุกคน ทุกคนอาจจะงงนะคะ ว่าเราพูดอะไร เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าเราพูดอะไร เราก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะคะ เหมือนกันนะคะ ทุกคน เนี่ยทุกคนเราชอบอธิบายไม่ถูกนะคะ โอเค เข้าเรื่องดีกว่า อันนี้ก็จะเป็น ร้านขายของชำเหมือนกันนะคะ คือเหมือนกันมากๆเลยนะคะ ทุกคน เยาวราชในแบบฉบับ zepeto ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะทุกคน คือถ้าเกิดว่าคนสร้างแบบเนี้ยทำได้แค่นี้ก็คือว่าเก่งแล้วนะทุกคน คือขนาดเนี้ยประมาณเนี้ยโอ้ยอะไรเนี่ยเราพูดอะไรเนี่ย คือแบบเนี้ยเรายังทำไม่ได้เลยนะคะทุกคน คือแบบคนสร้างคือเก่งมากเลยค่ะ สุดยอดเลยนะคะ เราขอยกนิ้วให้เลยนะคะทุกคน คือสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน ถ้าเราพูดไม่รู้เรื่องหรืออะไรยังไงอ่ะเราขอโทษด้วยนะคะทุกคน ซึ่ง เราก็เป็นคนที่พูดไม่เก่งอยู่แล้วนะคะทุกคน โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะทุกคน พักหายใจก่อนนะคะทุกคนคือเราพูดเร็วมาก <sighs> โอ้ยทุกคนเราไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายนะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้านะ